สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงวันนี้ พาท่านผู้ชมมาอัปเดตในส่วนของโมเดลฝนล่าสุดนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็ฝนแรกของปี 2568 นะครับฝนชะช่อมะม่วงที่เราลุ้นกันมาหลายวันนะครับว่าเมื่อไรจะเกิดขึ้น แล้วก็โมเดลก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้ อัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับแน่นอนแล้วว่าในช่วงตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นในหลายพื้นที่ในขณะเดียวกัน ลมก็จะเริ่มมีการ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวนของอากาศช่วงเปลี่ยนฤดูกาลนะครับ โดยในช่วงวันที่ 14 อุณหภูมิจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ 14 กุมภาพันธ์พอ 15 เริ่มจะมีลมหลายทิศเข้ามานะครับทำให้อากาศเริ่มจะมีความแปรปรวนมีคลื่นกระแสลมฝั่งตะวันออก ที่ตีเข้ามาส่งผลทำให้มีความชื้นจากทางด้านทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยนะครับ ก็จะเริ่มมีฝนนะครับอัปเดตข้อมูลล่าสุดวันนี้นะครับเนื่องจากโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับตรงนี้ใช้ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเป็นโมเดล ของ ECMWF โมเดลนะครับศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับโดยฝนจะเริ่มเห็น เกิดขึ้นนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป โดยจากจังหวัดโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดระยองมีโอกาสที่จะเจอฝนในช่วงแรกก่อนเพื่อนนะครับที่เหลือจะเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ลักษณะฝนในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ก็ยังคงเป็นฝนเล็กน้อยอยู่นะครับ วันที่ 17 กุมภาพันธ์และก็ที่สำคัญดูลมนะครับมีกระแสลมฝั่งตะวันออกนะครับที่พัดความชื้นนะครับเอาความชื้นมาจากทะเลจีนใต้นะครับตรงนี้เข้ามาปกคลุมในโซนทางด้านภาคตะวันออก แล้วก็ในส่วนของภาคใต้บางส่วนนะครับ หลังจากนั้นพอวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นนะครับโดยถ้าดูจากโมเดลล่าสุดนะครับ จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้ามาถึงโซนทางด้านภาคกลางนะครับ โซนกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางด้านนครปฐมราชบุรีนะครับแล้วก็เพชรบุรีโซนนี้ รวมทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับตรงนี้จะเป็นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงโซนนี้นะครับแล้วก็ภูเก็ตบางส่วน สีเขียวเข้มนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับถ้าโมเดลไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับช่วงนี้ต้องอัปเดตโมเดลวันต่อวันนะครับเนื่องจากโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นช่วงที่อากาศมีความแปรปรวนสูงนะครับ กระแสลมก็จะเป็นกระแสลมฝั่งตะวันออกนะครับที่ตีเอาความชื้นเข้ามา พอวันที่ 19นะครับปริมาณฝนก็เริ่มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากกระแสลมตะวันออกก็มีกำลังแรงขึ้นก็พัดเอาความชื้นเข้ามาเรื่อยๆนะครับจากทะเลจีนใต้ฝั่งนี้แล้วก็จากอ่าวไทยเข้ามายังภาคใต้นี้นะครับ แล้วก็มีกระแสม้วนขึ้นไปด้านบนนะครับทำให้ภาคเหนือบางพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เล็กน้อยนะครับในขณะเดียวกันก็มีคลื่นกระแสลมฝั่งตะวันตกที่ตีเข้ามา ในวันที่ 19นะครับพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเจอฝน มากกว่าเพื่อนก็คือทางด้านตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดระยองไปจนถึงสระแก้วปราจีนบุรีนะครับตรงนี้อาจจะไม่หนักเท่าไหร่สีอ่อนๆนะครับฉะเชิงเทรานครนายกนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสที่จะเกิดฝนเล็กน้อยแล้วก็ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้นะครับโคราชบุรีรัมย์มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยแล้วก็ฝนจะโค้งไปจนถึงในส่วนของภาคกลางกับภาคเหนือนะครับ ลักษณะของฝนก็คือลมเอาความชื้นลมหอบเอาความชื้นจากทะเลขึ้นไปด้านบนนะครับแต่สีไม่เข้มเท่าไหร่ ส่วนภาคใต้นะครับภาคใต้มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะนะครับสีเขียวเข้มเลยทีเดียวมีโอกาสที่จะเกิดหนักด้วยถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ โมเดลอัปเดตวันนี้แล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดตวันต่อวัน ในส่วนของภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ ตรังนะครับสตูลสงขลาพัทลุงนะครับไล่มาจนถึงยะลาและก็นราธิวาสมีโอกาสที่จะเกิดฝน สีเข้มนี่โอกาสที่จะ มีปริมาณฝนเยอะพอสมควรนะครับโมเดลในช่วงวันที่19นะครับ ก็จะ มีสีเข้มส่วนภาคเหนือมีสีอ่อนๆก็ไม่ถือว่าฝนเยอะนะครับ พอช่วงวันที่20นะครับ ตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออกมีโอกาสที่จะเจอทั้งฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับอากาศแปรปรวน ลมกระแสตะวันออกนะครับกระแสลมตะวันออกตีเข้ามามีกำลังแรงขึ้น จันทบุรีตราดแล้วก็ระยองนะครับจันทบุรีตราดระยองชลบุรีสระแก้ว ปราจีนบุรีนะครับนครนายกฉะเชิงเทราโซนนี้มีโอกาสเจอฝนหนักนะครับ อาจจะเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนะครับ สมุทรสงครามสมุทรสาครโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนชุดใหญ่พอสมควร แล้วก็เข้ามาถึง ราชบุรีนครปฐมนะครับก่อนที่จะโค้งขึ้นไปด้านบนสีอ่อนๆ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า อาจจะเป็นฝนที่ไม่หนักเท่าไหร่ภาคใต้นะครับสีเข้มเลยนะครับมีโอกาสเจอฝนตกหนัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรระนองพังงานะครับภูเก็ตกระบี่ตรัง สตูลพัทลุงนะครับสงขลายะลานราธิวาสแล้วก็ไล่จงมาถึงปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับสีเข้มเลยนี่คือโมเดลวันที่20นะครับแต่ที่หนักสุดก็คือวันที่21นี่นะครับก็จะเห็น สีเข้มขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสโค้งขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับก็คือ ลมหอบเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้ฝั่งนี้โค้งขึ้นไปด้านบนนะไปถึงโซนทางด้านภาคเหนือบางส่วนแล้วก็ภาคใต้และอ่าวไทยนี่มีฝนเยอะเลยนะครับกระแสลมตะวันออกมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ในช่วงนี้วันที่21นะครับ จังหวัดทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้รวมทั้งอาจจะลุ้นไปถึงอีสานตอนใต้บางส่วนครับต้องลุ้นหนักๆหน่อยส่วนอีสานตอนใต้มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับส่วนภาคเหนือก็อาจจะไม่หนักเท่าไหร่ดูจากโมเดลตรงนี้นะครับจันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสเจอฝนหลายวันเลยแล้วก็ระยองนะครับชลบุรี ฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีสระแก้ว นครนายกนะครับ แล้วมาถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับสมุทรปราการ นนทบุรีปทุมธานีนะครับแล้วก็สมุทรสงครามสมุทรสาคร ออกมาถึงนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีขึ้นมาถึงพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนะครับมีโอกาสเจอฝนชุดใหญ่นะครับ สุพรรณบุรีแล้วก็อาจจะโค้งขึ้นไปถึงชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ว่าสีไม่เข้มเท่าไหร่ ก็อาจจะมีฝนแต่ไม่หนักนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้นะครับเหมือนเดิมเลยภาคตะวันออกกับภาคใต้รอบนี้ ถ้าอัปเดตโมเดลวันนี้นะครับในวันที่13 กุมภาพันธ์นี้นะครับมีโอกาสเจอกลุ่มฝนชุดใหญ่เลย ตรงนี้จะเป็นจังหวัดเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระนองนะครับ สุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับกระบี่ตรังแล้วก็ พัทลุงสตูล สงขลาแล้วก็ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ นี่คือวันที่ 21 ถ้าดูจากโมเดลแล้วภาคใต้ฝั่งที่ติดกับอ่าวไทย มีโอกาสที่จะเจอชุดใหญ่พอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นฝนแรกที่อาจจะมีความแปรปรวนของอากาศสูงนะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของลมแรงนะครับ ตรงนี้คือโมเดลวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ ในระยะแรกอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวนสูงนะครับ พอวันที่ 22 นะครับก็ยังคงเป็นคลื่นกระแสลมตะวันออกนะครับแล้วก็โค้งขึ้นไปทางด้านภาคเหนือตอนบนมีโอกาสลุ้นฝนเล็กๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่สีไม่เข้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับจนมาถึงอุตรดิตถ์บางส่วนตรงนี้ มีโอกาสที่จะเจอฝนชะช่อมะม่วงนะครับอาจจะไม่สีเข้ม อีสานบางส่วนนะครับฝนอาจจะไม่หนักแต่มีโอกาสนะครับ แล้วก็ที่สำคัญภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนี่หนักเลยวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้จะเป็นสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีชุมพร นครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสโซนนี้ สีเข้มนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักแล้วก็อาจจะเข้ามาถึงภาคใต้ด้านในนะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้เกือบทั้งหมด โมเดลในช่วงวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นฝนหนักพอสมควรนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้อัปเดตล่าสุดนะครับโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาต้องบอกก่อนนะว่าโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาก็เดี๋ยวมีการอัปเดตโมเดลเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอช่วงวันที่ 23 กุมภา ฝนทางด้านอีสานทางด้าน กลางตะวันออกก็เริ่มหมดไปแล้วนะครับจะเหลือแต่โซนภาคใต้ ที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับเป็นโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับชุมพรนะครับประจวบคีรีขันธ์บางส่วนชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลา ยะลาปัตตานีนราธิวาสโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเจอกลุ่มฝนชุดใหญ่พอสมควรนะครับ สีเข้มตรงนี้คือโมเดล 23 กุมภาพันธ์นะครับโมเดล 23 กุมภาพันธ์มีโอกาสที่จะเจอกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็พอวันที่ 24 ยังคงเป็นภาคใต้นะครับแต่ว่าเลื่อนลงมาด้านล่างมากขึ้นนะครับ ภาคใต้เลื่อนลงมาด้านล่างมากขึ้น จะเป็นตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็อาจจะมาถึงภูเก็ตกระบี่ระนองบางส่วนนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานะครับปัตตานีแล้วก็ ยะลารวมทั้งนราธิวาสนะครับมีโอกาสที่จะ เจอกลุ่มฝนชุดใหญ่พอสมควรนะครับ ตรงนี้โมเดล 24 กุมภา พอวันที่ 25 กุมภานะครับมาอีกชุดนะครับมาอีกชุดมาเป็นระลอกนะครับโซนตะวันออก จันทบุรีตราดระยองชลบุรีนะครับสระแก้วปราจีนบุรีแล้วก็มีลุ้นมาถึงอีสานตอนใต้นะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ที่สำคัญภาคใต้นี่หนักเลยนะครับตั้งแต่ทางด้าน ประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลา พัทลุงนะครับ ยะลานราธิวาสปัตตานี มีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ได้หมดเลยนะครับดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้สีเข้มเลยนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับภาคใต้ พอวันที่26นะครับ26โค้งขึ้นมาด้านบนนะครับมีลุ้นถึงโคราชนะครับนครราชสีมามหาสารคามบางส่วนนะครับชัยภูมิบางส่วนบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ แล้วก็นครนายกนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีตราด กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นภาคใต้เกือบทั้งหมดนะครับรอบนี้ลุ้นกันยาวๆนะภาคใต้ตั้งแต่จังหวัด เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร ระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังสตูลสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ จะเห็นว่าครอบคลุมทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญอีสานมีโอกาสลุ้นฝนชะช่อมะม่วงนะครับอีสานกลางแล้วก็ตะวันออกนี่หนักส่วนภาคใต้ ต้องรับมือในส่วนของ ฝนตกหนักนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักพอสมควรนะครับในโซนทางด้านภาคใต้รอบนี้ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็พอช่วงวันที่ 27 นะครับ จะเรียกว่ามีลุ้นฝนตลอดตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับโดยเฉพาะโซนภาคใต้นี้ทั้งหมดเลยภาคใต้กับภาคตะวันออกนี้ มีลุ้นฝนกันยาวๆเลยนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ตั้งแต่จันทบุรีตราดชลบุรีระยองสระแก้วปราจีนบุรีนะครับอาจจะไปถึงนครราชสีมาบุรีรัมย์บางส่วนนะครับ นครนายกฉะเชิงเทราสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ แล้วก็ลงมาถึงด้านล่างภาคใต้นะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระนองพังงานะครับภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล สงขลาพัทลุงยะลานราธิวาสนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ได้ทั้งหมด ถ้าดูลักษณะของ โมเดลตรงนี้นะครับ โมเดลอัปเดตวันนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องมาอัปเดตกันวันต่อวันนะครับในช่วงค่ำจะเข้ามาอัปเดตโมเดลนะครับถ้าดูจากตรงนี้ภาคใต้มีโอกาสเจอชุดใหญ่นะครับรวมทั้งในส่วนของภาคตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดระยองชลบุรีนี้นะครับภาคใต้เน้นทางด้านฝั่งอ่าวไทย แล้วก็ภาพรวมก็คือจะเริ่มมีฝนมาตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ 17 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ส่วนวันที่ 16 15 14 นี้ยังไม่มีฝนนะครับแต่ว่า อุณหภูมิจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นก่อนที่จะมีความแปรปรวนของอากาศนะครับเป็นช่วงการเปลี่ยนฤดูกาลก็เฝ้าระวังในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับในช่วง ปลายกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับซึ่งตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับในช่วงประมาณ ปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงนู่นนะครับกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีนี้ร้อนมาช้านะครับร้อนมาช้าหนาวอยู่ยาว ร้อนมาช้ากว่าเดิมประมาณ2สัปดาห์นะครับส่วนหน้าหนาวนี่อยู่ยาวกว่าเดิมประมาณ2สัปดาห์ สรุปนะครับก็คืออัปเดตจะเริ่มมีฝนนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับจนกระทั่ง ถึงสิ้นเดือนนะครับก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เรื่อยๆนะครับนี่คือภาพรวมของ อัปเดตโมเดลวันนี้นะครับเป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับใช้ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ